โอเคครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายกับการที่เรามาสุ่มผลล่าคนนะครับเพราะว่าฝีมือเราธรรมดาเกินไปที่ไม่สามารถสู้ใครได้นั่นเอง ก็ ขอฝึกฝีมือก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นี้สุ่มผลล่าคนบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามานะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วไปดูเลยไป โอเคครับทุกคนก็กลับมาอีกครั้งกับ map Blox Fruits นั่นเอง โอ้โห ก็ห่างหายไปกันนานเลยกับคลิป อีกเช่นเคยคลิปเหมือนเดิมแบบซ้ำๆ ไม่มีทางจะเปลี่ยนคอนเทนต์นี้ไปได้เออฮ่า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  นั่นก็คือ สุ่มผลล่าคนนั่นเอง ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่า พี่ สุ่มผลล่าคนหรือว่าสุ่มผลโดนคนล่า คลิปนี้เราก็จะมาโชว์ให้เห็นว่าประสิทธิภาพในการ ฝีมือและฝีมือเรามันจะโหดขึ้นหรือพัฒนาแค่ไหนสุ่มกันเลยแบบไม่ได้ตั้งตัวจังหวะนี้ได้ผล โอ้โห smoking ตุย อะไรวะได้ผล smoke สู้ใครได้ไหมนี่ ไปสู้ได้ไม่ได้ก็มาลองดูกันเลยมา เรามา test skill กันว่า skill นี้มันใช้ทำอะไรได้นะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย skill C ดูว่าใช้ได้อยู่นะ อ่าฮะ มีดีแค่ skill C มาดิ เดไอ้ห่า เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยมาดิ เอ้เนนม นี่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 โดน2,000เต็ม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 หน้า เต็มเต็มหน้า เราจะใช้แค่ผลปีศาจ โอ้มอุ้ยโดน ตูมตูม โอ้โห skill นี้บินได้ เฮ้ยจะตาย โอ้มโหโดนจังๆเลย มันเป็นที่ผลเว้ยไม่ได้เป็นที่ฝีมือเอาจริงๆเหอะ มาใหม่ดิ มาใหม่ดิ อย่าว่าพี่ไม่เตือนนะน้อง อย่าหาพี่ไม่เตือนนะน้อง นี่โดนเต็ม โดนเต็ม เฮ้ยกูเนี่ยเต็มเต็ม ปั๊บอย่าฮ่าฮ่า ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโคตรแรง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ไม่โดน ว้าฮ่าฮือฮือฮือ ว้า เราว่ามันเป็นที่ผลเราฝีมือเราวะทุกคน ฝีมือเราแม่งไม่พัฒนาเลยว่ะ เราตกไป2-0แล้วนี่ ว่าเราก็ตึงอยู่นะ โอ้โห ผลอะไรนี่ ผลสายฟ้าละ ผลฟินิกซ์ละ โอเคทุกคน ชีวิตน่ะ สู้ได้แต่ห้ามถอยเว้ย มาไม่ดีน่ะ ว่าจะมาทีแม่งก็ไม่กล้า มีใครกล้าบ้างล่ะ มาดิ ไม่มีใครกล้าเลยเอ้ยมาดิมาแก้มือ อะไรวะ หลบ skill หลบ โดน โดน เฮ้ยเฮ้ยกูเนี่ยโดน หลบก่อนหลบก่อน อ่าฮะอึ๊บ เฮ้ยอย่าลุมแน่ลุม สวย อุ้ยโอ้โหแม่งเกือบตายน่ะ แม่งลุมอ่ะทุกคน เฮ้ยแม่งไม่ได้การแล้วล่ะ เอาจริงหน่อย มาวันนี้ เฮ้ยเฮียโดนเต็มๆเลย ระเบิดระเบิด ผมโอ้โห skill แม่งใกล้จะ เฮ้ยมันโดนนะนี่ มันเกือบตาย กูเนี่ยโอ้กูเกือบตายเอ้ยมันก็เกือบตาย เฮ้ยจะตายแล้ว เฮ้ย ว่าเราต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ว่าฝีมือเราไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่แล้วว่าคอนเทนต์นี้มันยากเกินไปทุกคน แต่ว่าไม่มีใครที่มันสู้เราได้ไงถ้าเอาจริงจริงๆอ่ะ ถ้าเอาจริงแม่งก็สู้ไม่ได้หรอก ดูดิ บ้าไม่มีใครมาเลยเนี่ย โธ่ โธ่ไม่มีใครมาเลย มันก็ไม่ได้ตึงนี่หว่า เป็นไง เดี๋ยวเราก็น่าจะจบกับคลิปล่าสุ่มผลล่าคนไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราแบบว่า ฝีมือไม่ตึงพอนะเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์ใหม่ ตอนนี้เราขอฝึกวิชาคมไปก่อนละกันบอกเลยว่า คลิปหน้านะ มาเลย ใครก็ได้หนุ่ม หรือว่าคลิปหน้าใครก็ได้แค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามทุกคนด้วยเพื่อจะเป็นกำลังใจถึงจะไม่ใช่สิ่งใหญ่ แต่ก็ขอฝากกดกำลังใจด้วยนะครับทุกคนตอนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ